โซสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอ่อ ธัญพืช คุกกี้ธัญพืช ส่วนผสมของเราก็มีอันนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกวาลนุท ค่ะส่วนผสมมีอันนี้ แล้วก็มีงา อันนี้ก็คือนี่ อันนี้คือเม็ดเอ่อมาเอ่อเม็ดฟักทอง อันนี้คือเม็ดทานตะวัน เม็ดฟักทองแล้วก็งาผสมกันนะ ส่วนอันนี้ก็คือ ไม่รู้ เนี่ย ก็คืออันนี้แหละ แล้วเราก็จะมาผสม ไข่ขาว น้ำตาล เกลือนิดหน่อย นะ แล้วเราก็ เอ่อคลุกเคล้าให้เข้ากัน แต่ว่าก่อนอื่นพวกเอ่อเมล็ดต่างๆเนี่ยเรามาผสมกันแล้วก็เออ ทำให้มันร้อนหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าไล่ความชื้นเนาะ เราก็ใส่ทั้งเออเราก็เพิ่มงาดำไปด้วย เพราะว่าสีมันจะได้สดใส แล้วอ้อลืมอีกอย่างหนึ่ง อันนี้สำหรับเออ อันนี้คือบ้านเราไม่รู้ว่าบ้านเราจะเรียก เรียกเออเรียกอะไรนะ มันเป็น เออ ไม่ทราบเหมือนกันบ้านเราเรียกอะไร เมล็ดเฟล็กเนี่ย อันนี้แล้วเราก็จะมาทำ เออ เราก็จะมา ทำเพื่อเข้าเตาอบนะคะ อันนี้ ทำเป็นก้อนเล็กๆ เพราะเราผสมไข่ขาวไปแล้วน้ำตาลหน่อยนึงเพื่อว่าไม่ให้มีไอ้นี่แต่น้ำตาลเราก็ใช้น้ำตาลแบบว่าน้ำตาลหญ้าหวานนะเพราะว่าเพื่อสุขภาพ อยู่แต่บ้านสามเดือนแล้ว ที่นี่เขาล็อกดาวน์ ก็ไม่รู้จะทำอะไรทำอาหารมั่ง ซึ่งทำก็ไม่ได้ค่อยเก่งหรอกก็อาศัยดู YouTube เอามั่งอาศัยดูของคนอื่นมั่ง เพราะธรรมดาก็ทำงานทุกวันเนาะ อันนี้ก็มาเจอ เหตุการณ์อย่างนี้สามเดือนต้องอยู่แต่บ้านออกไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องมาทำแบบนี้ บางทีก็กินได้มั่งบางทีก็กินไม่ได้มั่งมันก็เป็นการแบบลองกันไปเนาะ แต่ก็เป็นคนที่ชอบเออกินอะไรที่มัน เพื่อสุขภาพ เนาะเพื่อสุขภาพ เพราะอายุเราเยอะแล้วเราจะมากินเหมือนเด็กๆตอนนี้เข้าใจคำว่า เออ ถ้ากินได้ให้กินเข้าไปเถอะ ตอนเด็กๆนะจะได้ยินคำนี้บ่อยๆว่าให้กินได้ให้กินไปเข้าไปเถอะถ้าเกิดกินมีวันไหนกินไม่ได้เราจะรู้ว่ามันเป็นยังไง แล้วจะมานั่งเสียดายว่าโอ๊ยรู้อย่างนี้ตอนนั้น กินซะก็ดี รู้อย่างนั้นทำอย่างนี้ซะก็ดี คือเราจะได้ไม่ต้องมีความมาเสียดายใน ในชีวิตเนาะเพราะสำหรับตัวเองแล้วเป็นคนที่ไม่ไม่ใช่ว่ายึดติดกับการกินหรือว่าการ เออ จะต้องแบบว่าโอ๊ยกินกินดีอยู่ดีอะไรคือเรา เคยลำบากมาก่อนเนาะเราเป็นคนบ้านนอก เนาะไม่ได้มาอยู่ที่นี่ก็ไม่ใช่ว่าสบายก็มาทำมาหากินเนาะ มาทำงานหาเงิน เพื่อ เพื่อครอบครัวเพื่อลูก เพื่อลูก เราก็มีชีวิตทุกอย่างเพื่อลูกฉะนั้นในสิ่งที่เข้ามาในชีวิตเราไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะคิดว่าเออช่างมันเถอะเพราะว่าจุดประสงค์ของชีวิตเราคือเรามาอยู่ที่นี่เพื่อลูกเราไม่ได้อยู่เพื่อเพื่อใครฉะนั้นคนที่นี่จะทำอะไรกับเราหรือว่าเราจะเจอปัญหาอะไรหรือว่า ยังไงก็แล้วแต่ เราก็ ทนได้นะ พอชีวิตคนเป็นแม่เนาะ ทนได้ทุกอย่างอะ ไม่อยากให้ลูกลำบากในอนาคต นี่มันก็จะออกแนวแบบว่า เนาะเราก็ใส่ไข่ขาวให้มันเกาะกันเนาะ การทำอย่างนี้มันก็เออ บางครั้งมันก็ช่วยฆ่าเวลาไปสำหรับวันวันหนึ่งเนาะ เราก็ อยู่บ้านทุกวันเราก็เราก็เบื่อน่ะเราจากจากที่เราเคยทำงานทุกวันทุกวัน เนาะจากเออ ตั้งแต่เดือนพฤศจิกามาจนถึงบัดเนี้ยวันนี้วันที่ วันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่ ที่สองหรือที่สาม จำไม่ได้ละ ที่สองหรือที่สามกุมภาพันธ์นี่แหละจำไม่ได้แล้วไม่ได้ดู ก็เราก็ไม่ได้ไอ้นี่เลยอ่ะ แทบจะไม่ได้ไปไหนเลยได้จะไปซื้ออาหารเพราะว่าเขาเปิดเฉพาะอาหารให้ซื้ออาหารเนาะแต่ซื้ออาหารเราก็ไม่ค่อยได้ไปหรอกเพราะว่า เออ คุณชายท่านไป ท่านช้อปปิ้งทุกวัน จะกินอะไรก็จะบอกคุณชายเขาฝากคุณชายเขาซื้อเราก็มีหน้าที่คอยรอรับ แล้วก็บังคับให้คุณชายเขาล้างมือ อืมเพราะว่าบางครั้ง ก็หละหลวมเพราะว่าในขณะที่โรคมันระบาดเนาะ เอออ่ะ ทุกคนก็ต้องเออเนี่ยดูนะคะดูนะคะ ดูนะคะ โอ้โอ้โอ้ มันก็จะเป็นแบบนี้ เนาะ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาบักมา เข้าเตาอบกัน แล้วจะมาดูที่หลังว่านะคะว่ามันเป็นยังไง จะมาต่อกันนะเพื่อนๆคืออันนี้ก็เราก็อบไปแล้วประมาณยี่สิบนาที คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว คือหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ เออ เดี๋ยวเออมันยังมีที่เหลืออีก ยังมีที่เหลืออีกนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องมาอบต่ออีกหน่อยนึง เออเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีว่าเมื่ออบหมดแล้ว ทุกอย่างจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนะคะ โซ่แล้วเราก็มาต่อกันนะคะอันนี้คือเออหมดละ ครั้งสุดท้ายละ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดู คือหน้าตาก็โอเคอะ รสชาติก็คือเออไม่หวานมากเพราะเราใส่หญ้าหวานไปนิดหน่อยเพื่อให้มีรสเฉยๆเพราะว่าการกินเพื่อสุขภาพแป้งและน้ำตาลเป็นอะไรที่ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะฉะนั้นเราก็พยายามที่จะทาน แป้งและน้ำตาลให้น้อยที่สุด เท่าที่จะทำได้ แป๊บนึงนะ so อันนี้เพื่อนๆก็ดูนะคะ
Beschaffung und, und
หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
was war, ja, das war schlafmüßig, hundertprozentig.
นี่ค่ะ คนอื่นอาจจะทำได้ดีฝันนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่า
Das ist nicht, nicht möglich sein.
เอ อ คือ เนาะก็บอกก่อนว่า คือทำแต่งานมาตลอด คือไม่ได้ค่อยทำอะไรนักหนา คือทำอะไรก็ไม่ค่อยได้เรื่องนั่นแหละ ถ้าพูดถึงความจริงอะนะ แต่ เออในช่วงสามเดือนที่ล็อกดาวน์ มันเป็นอะไรที่ ทุกข์ทรมานมากๆ คือไม่สามารถที่จะไปไหนได้ ไม่สามารถที่จะทำงานได้ ปัญหามันเยอะแยะมากมายเข้ามาถาโถม แต่นี้ก็คือเป็นการระบายความ ความเครียด แล้วก็ เออระบายความ เออทุกข์ร้อนของเรา เราหาวิธีแก้โรคเครียดโรคซึมเศร้าที่เราแบบว่าอาจจะเป็นได้ใน อนาคต ก็คือเราอาจจะ เป็นได้ถ้าเราแบบว่าไม่รู้จักบริหารตัวเอง ก็คือก็ออกกำลังกายบ้าง เออทำขนมบ้าง แต่เป็นขนมเพื่อ สุขภาพ คือถามว่ารสชาติสุขภาพจะต้องอร่อยไหม มันก็แน่นอนที่สุด ที่มันจะแบบอร่อยเหมือนกับ เออ เออ เหมือนขนมปกติทั่วไปมันก็คงไม่ใช่เนาะ หวานมันก็คงไม่ถึงที่ แต่เพื่อสุขภาพมันก็คือสุขภาพไง เพราะว่าสมัยก่อน เออ ตอนที่สมัยโบราณ เออ มนุษย์เราก็ ไม่รู้จักน้ำตาล แล้วก็ไม่ได้กินน้ำตาลนะ กินแต่เนื้อสัตว์ ตอนนี้เรามาประยุกต์ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตอน ตอนหลังๆนี้ ช่วงปัจจุบันนี้ คนกินแป้งและน้ำตาลก็ เยอะมาก คือแทบจะในชีวิตประจำวันไม่มีแป้งและน้ำตาลเลยจะเป็นไปไม่ได้ อันนี้เราก็จะทาน เอ่อ เป็นอาหาร คีโต แต่ว่าคีโตของเราคือไม่ได้ถึงขนาดว่า เอ่อ เต็มที่ เราก็ทานเนื้อสัตว์ทานผัก แต่ว่าเราไม่ทานข้าวไม่ทานแป้ง และไม่ทานน้ำตาล แต่ผงชูรสมีบ้างนิดหน่อยนะคะ ถ้าเกิดไม่มีเลยมันก็เนาะ ชีวิตมันก็จะนะ จะเกินเหตุไปเล็กน้อยก็โอเค ก็ถือว่าติดผงชูรสมันก็เป็นความผิดของเราเนาะ แต่เราก็ ถือว่า ได้ในระดับหนึ่ง เราก็กินมาตั้งแต่เดือน กินคีโตมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกา ตอนนี้ก็เดือนกุมภาแล้ว พฤศจิกาธันวา มกรา เดี๋ยววันที่ วันที่สิบกุมภาเนี่ย เราก็จะชั่งน้ำหนัก ดูซิว่า เออ การกินคีโตของเราเนี่ย ก็คือ ว่ามันจะ ลดไขมันลงไปได้เท่าไหร่อะไรเงี้ย เพราะเนาะจริงๆแล้วน้ำหนักตอนที่ก่อนที่เราจะเข้าคีโตเดือน เออ เดือนพฤศจิกาน้ำหนักของเราก็ประมาณ หกสิบสี่ นะ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ ตัวเองก็เออเหมือนเบาๆตัว แต่ยังไม่รู้ว่าน้ำหนักเท่าไหร่แค่เรายังไม่ได้ชั่ง และยังไม่ได้รู้ว่า อะไรยังไงนะคะ อูก็ตอนนี้เราก็จะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ